นักบริหารหนุ่มใหญ่วิสัยทัศน์กว้างไกล ไพศาลเอี่ยมจิตเมตตา ผู้จัดการผู้มากด้วยความสามารถ สนามกอล์ฟกัซซันขุนตานแอนด์รีสอร์ท น้องชายคนเก่ง คุณฟ้านักบุญ พลพรเอี่ยมจิตเมตตา ผู้บริหารระดับสูง สนามกอล์ฟในเครือกัซซัน3สนาม จังหวัดลำพูน เชิญนักกอล์ฟออกรอบสนามที่สวยที่สุด บรรยากาศสุดฟิน ทั้งภูเขา ป่าไม้ สมบูรณ์ด้วยพฤกษางามตา อ้อมล้อมด้วยแหล่งท่องเที่ยว ท่ามกลางธรรมชาติ สถานที่ประวัติศาสตร์มากมาย ยินดีต้อนรับทั้งนักท่องเที่ยว และนักกอล์ฟไปออกรอบอย่างสบายอุรา ธมิสา รายงาน
นะครับ ตอนนี้ก็การท่องเที่ยวได้เริ่มเปิดแล้วนะครับ โควิดเราผ่านพ้นไปแล้ว ก็ยังมีอยู่แต่ไม่มากเท่าไหร่ ก็นักกอล์ฟต่างๆนะครับ จากประเทศต่างๆ ทั่วโลกก็ได้เริ่มกลับทยอยเข้ามาใช้บริการนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอแนะนำตัวผมนะครับไพศาลเอี่ยมจิตเมตตานะครับ ผู้จัดการสนามกอล์ฟนะครับ ที่เรายืนอยู่นี่ก็คือสนามกอล์ฟกัซซันขุนตานนะครับ อยู่ที่จังหวัดลำพูน ตั้งอยู่ที่แม่ทาตำบลแม่ทา ทาประดุกนะครับ ถ้าสนามบินนะครับ ใช้เวลาประมาณ 45-50 นาทีก็ถึงสนามบินเชียงใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับแถบบริเวณนี้ก็จะเป็นอีกหน่อยนะครับ จะเป็นจังหวัดลำพูนที่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว เพราะว่าเรามี รอบด้านไม่ว่าจะเป็นว่าภูมิทัศน์ มีวัดมีฝายชลประทาน และที่เรามีอยู่ตรงนี้เราจะเห็นสะพานสีขาวนะครับ เป็นสะพานรถไฟ สมัยก่อนเราเรียกว่าตรงนี้สะพาน รถไฟ ทาชมพูนะครับ สถานีสะพานรถไฟทาชมพู สถานีเชียงใหม่ที่จะผ่านสะพานนี้ไปที่สถานีหัวลำโพงกรุงเทพ แต่สมัยนี้หัวลำโพงกรุงเทพเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสถานีกรุงเทพอภิวัตรหรือว่าสถานีบางซื่อนะครับ ก็จะมีรถไฟที่จะผ่านโดยที่ว่าสนามกอล์ฟกัซซันขุนตาเราที่ตั้งอยู่ตรงนี้ที่จังหวัดลำพูนนะครับ ก็คือ ขบวนทุกขบวนที่ว่าจะเป็นจากทางสถานีเชียงใหม่ที่จะลงไปที่กรุงเทพมหานครนะครับ สถานีบางซื่อจะต้องผ่านตรงนี้นะครับ วันหนึ่งก็จะมี3รอบนะครับ คือ3รอบก็คือว่าเป็นรอบเย็นจากทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับจากเชียงใหม่ที่จะไปสถานีกลางบางซื่อนะครับ จะผ่านที่นี่รอบประมาณ 17นาฬิกา18 แล้วก็ 19.30 นะครับ เป็นรอบที่ว่าจากเชียงใหม่ไปสถานีบางซื่อ ส่วนสถานีบางซื่อก็จะเป็นสถานีที่ว่าจะมีรถไฟที่ขึ้นมาจากบางซื่อนะครับกรุงเทพนะครับ จะออกเดินทางประมาณช่วง 16.30 น ก็จะมาถึงนี่ตอนเช้านะครับ6โมงเช้าแล้วก็7โมงครึ่งแล้วก็ประมาณ8โมงครึ่งนะครับ3รอบ อันนี้ก็จะเป็นขบวนรถไฟที่ว่าเชียงใหม่ กลางบางซื่อนะครับ ส่วนรถไฟทั่วๆไปก็จะมีจากเชียงใหม่ไปที่ ลำปางมีเกือบทั้งวันนะครับ พูดถึงสถานีที่ว่ายาวจากเชียงใหม่และกรุงเทพนะครับ ก็ ตรงนี้ที่เรายืนอยู่คือคอร์ส C นะครับ เรามีคอร์ส C คอร์ส C ก็จะมีทั้งหมด 9 หลุม แต่เราทำเป็นหลุมพิเศษอีกหลุมหนึ่งคือหลุมที่ 10 นะครับ ก็จะมี 10 หลุมสำหรับนักกอล์ฟ เท่ากับว่าขุนตาลสนามกอล์ฟกัซซันขุนตาลมีทั้งหมด 28 หลุมนะครับ จะแบ่งเป็น 3 คอร์ส คอร์ส A นะครับ คอร์ส A ที่ว่า White Beach นะครับ คือทางด้านนู้น แล้วก็คอร์ส B ก็จะเป็นคอร์ส River นะครับ ส่วนคอร์สนี้คือคอร์ส C เรียกว่า Mountain นะครับ อยู่ข้างบนนะครับ ระดับของเป็นสนามกอล์ฟนี้เป็นสนามกอล์ฟที่ว่าน่าอยู่ครับ เพราะว่าได้รับอากาศสดชื่น อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 500 เมตร ซึ่งระบบของการหายใจ ระบบของ ในร่างกายสภาพร่างกายที่จะได้รับ ขอเชิญชวนนักกอล์ฟนะครับ เพราะว่าสนามกอล์ฟกัซซันขุนตาเรามีทั้งหมด 28 หลุมนะครับ คอร์ส A คอร์ส B คอร์ส C แล้วสำหรับนักกอล์ฟนะครับที่มาจากต่างประเทศหรือว่ามาจากบ้านเรากรุงเทพมหานครหรือจากที่ต่างๆ จังหวัดต่างๆนะครับ เรามีห้องพักโรงแรมอยู่นะครับ ทั้งหมด 73 ห้องนะครับไว้รองรับนะครับ ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ มีห้องพัก แล้วก็มีสระว่ายน้ำมีฟิตเนส แล้วก็มีห้องอาหารนะครับ restaurant ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูทางห้องอาหารทางด้านของโซนโรงแรมห้องพักนะครับ พร้อมนะครับที่จะบริการนักกอล์ฟไม่ว่าจะเป็นนักกอล์ฟเราคนไทยด้วยกันมาจากจังหวัดไหนๆหรือว่าจะมาจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นแถบยุโรปแถบเอเชียหรือแถบไหนนะครับ สนามกอล์ฟกัซซันขุนตาลยินดีพร้อมให้การต้อนรับนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ